วันที่ 18 มีนาคม 2564 เวลา 15 นาฬิกา ท่านชายวัชรเรศรวิวัชรวงศ์ ท่านอ้น เป็นประธานในการนำหน่อพระศรีมหาโพธิ์ ลงปลูกในกระถาง เพื่อเลี้ยงก่อนปลูกจริง ณ ธรรมสถาน วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร เมืองซันวัลเล่ แคลิฟอร์เนีย หน่อพระศรีมหาโพธิ์นี้ เป็นหน่อแขนงที่แยกจากต้นจริง จากเมืองพุทธคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย โดยท่านปิยนันท์ชาวศรีลังกาได้นำมา และได้รับความอนุเคราะห์ จากอาจารย์ปูนนำมาถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ในการนี้มีพระสงฆ์จาก วัดไทยลอสแองเจลิสเมืองนอร์ทฮอลลีวูด วัดชาวพุทธเมืองซานเบอร์นาร์ดิโน วัดพระธาตุพนมเมืองยักษ์วัลเล่ จำนวน 6 รูป เจริญชัยมงคลคาถา มีอุบาสกอุบาสิการ่วมกิจกรรมกว่า 50 ท่าน ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ร่วมกันสร้างสรรค์บรรยากาศแห่งกัลยาณมิตร บรรยากาศแห่งการเรียนรู้ตามแนววิถีพุทธ วิถีธรรม วิถีไทย ในครั้งนี้